เอาท่อมาปล่อยลงในที่เราเลยอะค่ะ
เหรอ
อืม
แล้วทีนี้ป้าก็ข้ามไปฝั่งโน้นไปทำกินไม่ได้อะจ้ะตอนนี้
อันนี้อยู่ตำบลอะไร
บนคลองม่วงอำเภอปากช่องอะค่ะใกล้ๆกับเขาใหญ่อะค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ตำบลคลองม่วงนะ
จ้ะ
อำเภอปากช่อง
จ้ะ
แล้วทำไมอัยการบอกให้กลับไปนอนบ้านล่ะ
นี่ ใครนะคะอัยการนั่นเหรอคะ
ที่บอกไปหาอัยการอัยการบอกให้กลับบ้านจำชื่ออัยการได้ไหม
เขาไม่ได้แล้วก็เขาไม่ได้ไล่หรอกค่ะแต่ทีนี้เขาทำเหมือนไล่นะเขาบอกว่าป้าบุญชูกลับไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมโทรหาปรึกษาอีกทีนึงแล้วทีนี้กลับมาตรงเดือนนึงแล้วมั้งเนี่ยมันไม่เคยโทรมาหาป้า
อ๋
หนึ่งเดือนหนึ่ง
สักเท่าเคยอีก
อ
แล้วนะ
เลยจ้ะ
นี่ไปหาอัยการที่ไหนปากช่องใช่ไหม
ค่ะ
ปากช่องจ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจัดการให้อัยการปากช่อง แล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมมาบอก
จ้ะ
คือถ้าไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะถ้าขุดน้ำมาถมอย่างเงี้ยนะมันอาจจะต้องไปทรัพยากรจังหวัด
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมจังหวัดสิ่ง
ทรัพยากร
อืม
แวดล้อมจังหวัดไม่ใช่ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจังหวัด แต่เดี๋ยวผมตามให้อีกทีหนึ่งนะสัปดาห์หน้าผมมาตอบป้าบุญชูนะ
จ้ะ จ้าจ้า
โอเค
ค่ะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวรับเรื่องไว้ก่อนขอตรวจสอบนิดนึง
แล้ว จ้ะ จ้ะทีนี้ป้าก็ไปเที่ยวร้องไปทั่วป้าไม่รู้จะทำยังไงอะจ้ะ
ครับผม เอาเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีคำตอบเดี๋ยววันนี้ถามให้เลยเดี๋ยวไปโทรถามให้นะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ยังไงรอติดตามชมนะคะ
จ้ะ
ป้าไปมาเดือนนึงแล้วใช่ไหม
โอ้ยเดือนกว่าแล้วมั้งเนี่ย
เดือนกว่านะจำชื่ออัยการไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะถามอัยการจังหวัดให้
ประมาณเดือนนึงนะเอาแค่ประมาณเดือน
ค่ะ
สัปดาห์หน้ามาตอบให้ครับ
ป้าถามที่ปากช่องนี่นะที่อำเภอปากช่องนี่นะ
ครับผม
ค่ะ
จ้ะ
อัยการปากช่องฮะสถานที่สวยงามเลยอยู่ใกล้ๆเรือนจำน่ะ
จ้ะ
โอเคนะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวบางทีก็คงไม่ได้โทษอัยการทีเดียวนะแต่อาจจะสื่อสารอะไรกันผิดแล้ว
จ้าจ้า
ค่ะ
ก็บอกว่าติดตามเดี๋ยวก็ไปติดตามเหมือนกับเรื่องที่เราคุยกันคราวก่อนนู้นจำได้ไหมที่ว่าสุนัขมาถ่ายไว้ข้างบ้านแล้วรูปเต็มไม่หมดเลยตอนนี้ก็เอามาดูกันแล้วนะครับท่านที่ถามมาเนี่ยไม่ต้องตกใจฮะใจเย็นๆนิดนึงคือผมเนี่ยคืออยากจะทำเลยแต่ปัญหางี้ไอ้คนเนี้ยมันร้าย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พอทำเสร็จแล้วมันจะกระทบไหมกำลังคิดอยู่
อืม ค่ะ
จะกระทบกับคนที่ร้องเราไหม
อา
คุณพี่ผู้หญิงเนี่ยจะ
กระทบกับข้างๆบ้านเขาหรือเปล่า
กระทบไหม นะครับก็น่าเห็นใจครับลูกสาวก็ไม่อยู่ด้วยแล้วแต่เจอปัญหาอะไรมาเยอะแยะทางสังคมเหมือนคนโชคร้ายแต่ว่าไม่ได้ทิ้งนะฮะยังอยู่บนโต๊ะอยู่ทีนี้รออีกนิดนึงรออีกนิดนึงผมกำลังดูว่า
ค่ะ
จะทำยังไงใจผมนะอยากจะทำข่าวเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปเป็นสกู๊ปพิเศษจะขึ้นตรงนี้จะขึ้น
ค่ะ อืม
Komchadluek หรือจะขึ้นช่องไหนเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวดูนิดนึงพอขึ้นช่องนี้เดี๋ยวเขาจำได้เขาก็รู้จริงขึ้นช่องนี้ก็ได้ถ้ามีคนทำสกู๊ปนะครับถ้าสกู๊ปทำไม่ได้ตรงนี้เราก็อาจจะผมก็มีอีกเครือข่ายหลายเครือข่ายที่สามารถทำได้นะ
ค่ะ อืมยินดีค่ะอาจารย์แต่ว่าถ้าเกิดว่านี้ได้แต่ว่าเดี๋ยวให้อาจารย์
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ไม่ทิ้งจำไว้นะว่าเราไม่ทิ้งรายการนี้ไม่ทิ้งชาวบ้านอยู่แล้วยังไงก็ต้องตามให้นะครับ
สอบสวนกันต่อไปก่อน ค่ะ ค่ะอาจารย์เดี๋ยวไปอีกสายหนึ่งนะคะคุณปณิสรานะคะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
จ้า
ค่ะคุณปณิสราปรึกษาอาจารย์ประเมศเรื่องเงินกู้ใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
คือว่า
ค่ะ
ตำรวจกู้เงินเรานะคะทำสัญญาลงบันทึกประจำวันทุกอย่างแล้วค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วเป็นไงแล้วไม่ใช้
แล้ว นัดว่าจะจ่ายเดือนกรกฎาแล้วก็ไม่จ่ายพอดีนางก็เลยร้องเรียนเข้าไป
ครับ
ทางโรงพักเขาก็บอกว่าเขาจะดูหนี้สินให้ดูให้แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรได้เลย
อืม
ค่ะ
เออ
พอดีนางก็เลยลงกรุงเทพหาท่านเสวกชัย ท่านก็เลยว่าจะช่วยแล้วนางก็ขึ้นมาหาผู้การที่โรงพักผู้การก็บอกว่า นายสุรพงษ์ผมเพชรได้เรียกกันเข้าไปพบท่านเนาะ
อืม
ก็เลยว่านายสุรพงษ์ผมเพชรยินยอม นายสุรพงษ์ผมเพชรไม่มีเงินชำระหนี้ยินยอมให้ฟ้องทางแพ่ง
อ่า ครับ
ก็เลยบอกให้นางไปศาล
ไป เขา
ไปฟ้องที่ศาล และนางก็ไม่มีตังอะไรล่ะไปหาทนายที่ไหนล่ะจะไปฟ้องที่ศาลนางอยากให้ท่าน
อ๋ออยู่จังหวัดไหนอยู่จังหวัดไหน
แบบว่าอยากให้ท่านไกล่เกลี่ยว่าจะได้เงินทางไหนมาให้นางอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ท่านก็บอกให้นางไปฟ้องศาล
เออ
นางก็เลยยังไม่ไปค่ะพอดีไปหาท่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละ
โอเคอยู่เดี๋ยวอยู่จังหวัดไหนครับ
คุณปณิสราอยู่จังหวัดไหนคะ
อยู่จังหวัดยโสค่ะ
ยโสธรนะคะ
ยโสธรหนี้เยอะไหมหนี้ที่เขายืมไปเยอะไหม
นี่ไอ้ครั้งแรกไอ้ร้องเรียนไปที่ท่านวีระพงษ์มันยอดเงิน400,000แต่มันจบไปแล้วค่ะว่าจะจ่ายให้เดือนละพันจนหมดสิ้นได้มา70,000แล้วก็เลยตอนนี้ยอดที่เหลือนะจะเอากับเขา200,000ละค่ะท่าน
โอ้นี่อุตส่าห์ไปลดหนี้ให้อีกเหรอ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเอาอย่างนี้นะคะท่านเดือนพ.ศ. 51หรืออะไรนี่แหละค่ะพอดีร้องเรียนไปพอดีนายเขาก็ช่วยแล้วเขาก็เลยมาขอร้องว่าขอให้มันยุติเรื่องซะ
ครับ
พี่จะใช้มาก็เลยให้นางมา20,000 แล้วว่าจะจ่ายให้เดือนละพันจนหมดสิ้นครบ 400,000
อ่า โอเคครับนี่คุณปณิสราครับ
จ้า
เคยไปหาทนายอาสาที่ศาลบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
ไปที่ศาลก็ได้สัญญากู้อยู่ไหม
ยังค่ะ
สัญญาประนีประนอมล่ะประนีประนอมกันจ่ายเท่าไหร่นี่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะมีแต่สัญญาว่าจะ จ่ายให้เดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะมีแต่สัญญาเงินกู้กับลงบันทึกประจำวัน
เอาอย่างนี้นะ เอาสัญญาเงินกู้กับบันทึกประจำวันเนี่ยนะลองไปที่ศาลดูศาลจังหวัดยโสธรใช่ไหมเนี่ย
จ้า
ไปที่ศาลจังหวัดยโสธรบอกจะฟ้องคดีเป็นแบบบรโนสาเล่เขาทำให้ได้ไหมถ้าทำไม่ได้จะโทรมาบอกอีกทีนึงผมจะดูที่มีทนายอาสาแถวนั้นที่จะฝากฝังให้ช่วยดูได้หรือไม่นะครับ
จ้า
ไปที่ศาลนะที่ศาลเขาจะมีสภาทนายอยู่แล้วก็มีทนายอาสาอยู่ที่นั่นให้เขาช่วยหรือไม่ก็ให้เจ้าหน้าที่ศาลเจ้าพนักงานคดีช่วยดูก่อนว่าสามารถทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้แล้วโทรมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
จ้า
ยังไงลองดูนะคะ คุณปริศราคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
จ้า
ครับ
ค่ะ
จ้าจ้าขอบพระคุณมาก
ค่ะโอ้โฮ
ครับผม คือชาวบ้านไม่มีทางไปนะที่จริงอย่างเงี้ย
ตำรวจไปยืมเงิน
ตำรวจยืมเงินเขาลืมถามว่ายศอะไร จริงๆเนี่ยมันควรจะคืนเข้าไปตำรวจไม่ควรไปยืมเงินชาวบ้าน
ค่ะ อืม <chuckles> นั่นน่ะสิคะอาจารย์
นะ ไม่รู้จะทำไงฟ้องก็ต้องฟ้องนะฟ้องเวลาเราฟ้องปั๊บข้าราชการเนี่ยถูกดำเนินคดีแพ่งเนี่ยก็ต้องรายงานนะ
นะคะ ค่ะ
ต้องรายงานและอาจจะมีปัญหาได้นะครับและนี่คือระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าโดยการที่ข้าราชการถูกดำเนินคดีต้องให้รายงานผู้บังคับบัญชา
อืม ค่ะ
ครับอ่ะ
คุณธเนศนะคะ เดี๋ยวไปรับสายคุณธเนศกันก่อนว่ามีเรื่องอะไรจะปรึกษาอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณธเนศปรึกษาอาจารย์ประเมศเรื่องอะไรคะ
เชิญครับ
เรื่องสัญญาเงินกู้ครับผม
อ๋อเชิญเลยค่ะ
เป็นไงเป็นไง
ก็มีพี่ญาติพี่น้องนะครับ
ครับ
ค่ะ
เขาเอาที่มาเขากู้เงินผมไป160,000แล้วก็
ค่ะ
อืม
เอาที่มาค้ำประกัน
อืม
แล้วก็ทำสัญญาเงินกู้เรียบร้อยแต่ทีนี้ว่า
ครับ
เขาจะถ่ายวันที่1 พฤศจิกาปี 55
อืม
ค่ะ
แล้วทีนี้ว่ามันเลยมาหลายเดือนแล้วครับ แล้วก็ขาดการติดต่อนี่ผมจะฟ้องเขาได้ไหมครับ
เออ
อืม
เป็นสัญญาเงินกู้แล้วเอาที่ดินมาวางไว้เฉยๆเหรอ
เอามาที่ดินมาค้ำประกันครับผม
ค้ำประกันไปจดจำนองไหม
ไม่ได้จดจำนองครับ
ไม่ได้จดวางไว้เฉยๆต้องฟ้องสัญญากู้ธรรมดาครับ
อะไรนะครับ
ต้องฟ้องเป็นสัญญากู้ธรรมดาพอเขาแพ้คดีก็ไปทางออกหมายบังคับคดียึดที่ดินที่อยู่ที่เราเนี่ยแหละ
อ๋อยึดฟ้องเขาได้ใช่ไหมครับ
ฟ้องได้ครับมีสัญญากู้ใช่ไหม
มีสัญญากู้แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ครับโฉนดอยู่กับผมครับ
มีสัญญากู้ฟ้องได้พอฟ้องเสร็จพอเราชนะคดีเนี่ยแต่ศาลเขาจะเรียกมาไกล่เกลี่ยถ้าไกล่เกลี่ยได้ก็จบถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็ยึดที่ดินนั้นออกขายทอดตลาดครับ
ครับแล้วก็ใช้เวลาอีกนานไหมครับ
ไม่นานนะครับสัญญากู้ใน2 เดือนก็จบ
อ๋อ2 เดือนก็จบใช่ไหมครับแต่ที่แปลงเนี้ยเขายังไม่ได้แบ่งแยกโฉนดครับก็ยังมีพี่ชายเขาอีก2
อืม
คนครับแต่ทีนี้
ค่ะ
ก็ไม่รู้อะแต่ชื่อเขามีชื่อร่วมอยู่ใช่ไหม
ว่าเขามีใบมอบอำนาจมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
เขามีชื่อร่วมอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ไม่ลองคุยกับพี่ชายเขาดูล่ะไม่งั้นเราจะยึดทรัพย์แล้ว
ผมคุยเขาเรียบร้อยแล้วครับเขาบอกว่าเขาไม่สามารถติดต่อน้องชายเขาได้คือว่าน้องชายเขาเป็นคนกู้ครับ
เพราะงั้นเราก็ต้องถ้าเราชนะคดีเราก็ต้องเอาขายทอดตลาดก็ไม่ว่ากันนะแต่บอกเขายัง
ผมบอกเขาแล้วครับ
แล้วเขาว่าไง
เขาก็ทำเฉยครับผม
อ๋อเฉยก็ฟ้องคดีไปเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฟ้องไปเลยได้ไหมครับ
ครับผม
แล้วค่าเสียเวลาค่าทนายนี่เราบวกไปได้เลยใช่ไหมครับ
ศาลเขาก็ให้แต่ว่าจะให้ไม่มากเท่าแหละ อยู่จังหวัดไหนล่ะครับเนี่ย
สมุทรสงครามครับผม
สมุทรสงครามก็ลองถ้าว่างก็ลองแวะมาที่เนติบัณฑิตรู้จักไหมเนติบัณฑิตอ่ะ
เนติบัณฑิต
ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมปากใต้มาลองหาทนายแถวนี้ดูไหมขอความช่วยเหลือทนายอาสาเอา
อยู่ตรงไหนผมจำไม่ได้ ครับครับอ๋อแต่แค่เกิดว่าถ้าผมตั้งทนายขึ้นมาฟ้องเนี่ยแล้วเสียค่าใช้จ่ายนี่ผมสามารถที่จะ
นะ ศาลเขาให้ค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยใครแพ้คดีคนนั้นเป็นคนจ่ายส่วนค่าทนายเนี่ยเราอาจจะจ้างแพงแต่ศาลให้น้อยกว่าครับ
อ๋อ ครับผมอ๋อแต่ถ้าค่าวางศาลนี่ใครแพ้คนนั้นจ่ายใช่ไหมครับ
นะลองดูแล้วกัน วางศาลก็ร้อยละ 10 สลึงก็กู้ไปเท่าไหร่ล่ะ
ก็160,000ครับ
160,000 160,000ค่าธรรมเนียมศาลก็ร้อยละ10 สลึง2.50 บาทร้อยหนึ่งเสีย2.50 บาทพันหนึ่งเสีย 25 แสนหนึ่งก็เสียประมาณ
อ๋อ ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท 3-4,000ประมาณ4,000นะครับ
ประมาณนั้นแหละลองดูแล้วกันนะ
ค่ะ คะ
อ๋อครับที่นี้โอกาสชนะมีใช่ไหมครับ
100% อยู่แล้วสัญญากู้จะแพ้ได้ไงล่ะถ้าไม่ปลอม
ไม่ปลอมครับ
ไม่ปลอม
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่า
ไม่มีแพ้แล้วครับนะ
ผมยังไม่ได้ติดอากรสแตมนี่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่ไปปิดที่หลังได้ปิดก่อนยื่นศาลครับ
โอเคครับแล้วแต่นี้ว่าดอกเบี้ยเนี่ย
ดอกเบี้ยก็คิดไปเลยเราคิดร้อยละเท่าไหร่สัญญากู้เขียนเท่าไหร่
ผมคิดเขียนไป5% ต่อเดือนครับ
ร้อยละ5ต่อเดือนเรียกไม่ได้เรียกได้แค่เรียกได้ผิดนัดแต่ร้อยละ 7.5 ครับต่อปี
ต่อปี แล้วอย่างนี้เราต้องแก้สัญญาไหมครับ
ไม่ต้องแก้ฮะไม่ต้องแก้มันเรียกไม่ได้อยู่แล้วตรงนั้นเราเรียกได้นับแต่วันผิดนัดเท่านั้นเองนะ
อ๋อนับแต่วันที่นับตั้งแต่วันที่1 พฤศจิกา1 พฤศจิกา55
55 ครับก่อนหน้านั้นจะเรียกไม่ได้เพราะถือว่าดอกเบี้ยเป็นโมฆะครับ
อ๋อโอเคครับผมแต่
โอเคนะ
ค่ะ
ถ้าฟ้องนี่คดีจบภายใน2 เดือนใช่ไหมครับผม
2เดือน 3 เดือนนั้นไม่เกินปีนี้ฟ้องตอนนี้ไม่เกินปีนี้ก็จบครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
ท่าน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะ
<chuckles> เรื่องของเงินกู้นี่แหละหลายๆคนนี่
ก็จริงๆดอกเบี้ยไม่น่าไปเรียกเยอะนะเรียกเยอะแล้วมีปัญหาโอเค
จะยิงกู้นอกระบบนี่ ค่ะ อย่างที่บอกไปนี่แหละเงินกู้นอกระบบอาจารย์ยังเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า
อ้าว มีสายอีกไหม พักก่อนนะโอเคครับ
ถึงจะมาเปิดรับสายคุณผู้ชมกันต่อนะคะที่เบอร์ 023383837 ถึง 9 ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับ